ชีพจรลงเท้าอีกแล้วครับพี่น้อง วันนี้เดินทางมาพร้อมกับตลกดังนะครับ ผู้ยักษ์สวัสดีครับละ
อากีครับ
อ่า สีไปอำเภอบ้านดุง ครับอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ อ่ามื้อนี้มีคอนเสิร์ตนะครับคอนเสิร์ตตอนกลางเว้น หรือว่าตอนกลางวันนะครับ เป็นคอนเสิร์ตหยังนั่นกะ โบ บอกพี่น้อง พูดไปก่อนเนาะผู้ยักษ์
อืม
อืมแต่ทีเนี่ยนี่มันมี อ่า ผู้ยักษ์นะครับที่เพิ่นจะ อยากไปหา ผู้สาวคนหนึ่ง ซึ่งผู้สาวคนนั้น ก็ เป็นผู้สาวที่ ผู้ยักษ์ใฝ่ฝันมาโดนแล้ว เพิ่นขาย พระเครื่องอยู่ไสก่อผู้ยักษ์อยู่คำชะโนดวะละ
อาชนะ
เออ บัดที่นี่มันเกิดปัญหาว่า มักน้ำกัน
แม่น
ถึงพยันสู ตอนนี้ขับรถอยู่ อ่า แล้วที่ตกลงกันได้ไป
ว้า
<laughs> ตกลงกันมาได้ได้
ได้แล้วได้แล้ว
เนี่ย
ยอมเสียสละให้ลูกแล้ว
เออยอมเสียสละให้ลูกแล้วครับพี่น้องครับสายยันยอมเสียสละให้ลูกแล้ว อ่า
ยอมแพ้แล้ว ได้ยินแต่เขาว่า ไอ้ยักษ์รอว่าซั่น
ไอ้ยักษ์รอ
เลยยอมแพ้
เออเลยยอมแพ้ บัดที่นี่กะ ที่แรกตั้งใจว่า สิไปไหว้ปู่สิไปเห็นหน้าเขา
แม่น
แล้วก็จังสิขึ้นมาร้องเพลงทั้งเวที
เออ
บัดที่นี่ก็เลยสิบ่ไปเลย
บ่ไปแม่มันได้
เนี่ยบ่ไปบัดที่นี่ คิดจังไดคู่ยักษ์บัดที่นี่
โอ้ยแล้วแต่ดูปอดมันได้เลยนี่
เออเอาบัดที่นี่เดี๋ยวนี้นี่ เดี๋ยวนี้มันเป็นสี่ได้คู่ยักษ์คือ พอยันสูนี่อ่าสละ อ่าสละให้
ยอมแพ้
ยอมแพ้แล้ว ให้คู่ยักษ์ดีจีบสาวดีได้แล้วแต่ว่าสิมอบสาวหนึ่งให้อีกอยู่เด้
เฮ้ย
สาวมวกเหล็ก
ได้มากวะ
<laughs> ยังมาบอกดิ <coughs> เอาสาวหมวกเหล็กงามเด้สาวสระบุรีไหมอำเภอมวกเหล็กไหม
เออว่าว่า
เบิ้งแล้ววะ
ไม่ละ
<laughs> โอ้สิมาสาวอยู่คำชะโนดนี่ เห็นปะ
อืม
เออ เอาสิเด้อไปใกล้เขาดิข้าเจ้ามีมนต์หลายเด้อล่ะ ข้าเจ้ามีมนต์หลาย เขาต้องมีมนต์ด้วยกันเด้เห็นปะ เขาต้องมีมนต์กันเด้ เป่ามนต์เสกเพียง เพียงขอให้ ผูกมัดดวงใจ ลงไหลพี่คนเดียว ครับมื้อนี้ก็ อ่าสิ่งที่เพิ่นดีใจครับนักร้องดังนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้กับผมอยู่กับผมอีกแล้วชื่อว่าเฮงๆนะครับ
อ่านัก นักร้องดังมื้อนี้เพิ่นสิไปเอาทีวีเด้ เพิ่นสิไปเอาทีวีนำนายห้าง
ใช่ครับผม
นายห้างสิเอาทีวีให้ครับ
ใช่ครับ
ทีวีเก่าก็ของก็ไปขายกินเหมือนบ่ละเมื่อถิ่มแล้วเพิ่นแรกของห้าง
ไม่รู้
<laughs> เออนั่นละปัจที่นี่เอาทีวีมาตาสิบทีวีน้ำเด้อปัจที่นี่วันนี้ตั้งใจครับค่าตัวจากในห้างคือทีวีจอหนึ่ง
ใช่ครับ
เอออันนั้นรถอะไรเนี่ยรถไปจอดอยู่นั่นเอามาดูซิเอามามามาโชว์หน่อยอันนี้คือจะเอาไปตั้งบนหลังทีวีใช่ไหม
อ๋อมันคือเลย ใช่ครับ
เออปิดมันปิดไปปิดลูกเออมันสิเออปิดไว้เออตอนนี้นั่งรถความไปก่อนนะลูกเด้ออ่าเอาเพิ่นสิไปเอาทีวีครับมื้อนี้นายห้างเพิ่นสิแจกทีวีให้น้องเฮงๆเจ้าของเพลงกินข้าวสาพ่อนะครับ
ใช่ครับผม
บทเพลงที่ทุกคนต้องเปิดนะครับไม่เปิดไม่ได้เพราะคนขอเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
เออของคู่ยางนี่กสิอัดเร็วๆนี่แหละครับพี่น้องของคู่ยางกสิอัดเร็วๆนี่เป็นเพลงที่จะเป็นเพลงแรกในประเทศไทยในโลกเลยเพราะว่าสิอัดแค่เครื่องเดียว
ขึ้นเยอะ
อัดแค่ท่อนเดียวครับพี่น้องเอาคลิปนี้ก็เสียไว้สักนี้แหละครับกาสิพานไปกินง่ายหนาเราตอนนี้ประมาณหกโมงกว่านะครับสิไปกินง่ายหนาอ่าไปยามสันติภาพมีเดียนะครับบริษัทเทปไงอ่าสมัยก่อนนะครับว่ากันจิมนางแล้วกันพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้สุขทุกคนความเจ็บเจอสะได้ความไข่เยสมีครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนอ่าถ้าบอกแบบนักแกรายการเพิ่นก็สิว่าสิบปีลำเศร้าปีลำจึงเห็นกวางว่ายามมังเขาคือเราจึงเห็นเจ้าเถือเดียวอ่ามือนี้ผมอ่าดีเจอ่ายักษ์ชัยอ่ามาพอครับพี่น้องอีกคือเก่าเปิดเพลงแล้วก็ตบมือเป๊ะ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 ขึ้นม้วนหลายเนาะอืมแล้วเราก็อยากไปแล้วละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย